สวัสดีครับ วันนี้เรามารับรถนะครับนี่ เงาตาแตกเลยนะครับ งานด่วนทำได้นะครับ อู่นี้ ทางนี้ก็จะมืดๆหน่อยครับ อือหือ สวยเลยครับสวย เราจะมาเดินดูรอบคันนะครับ ขัดรอบคันแล้วใช่ไหมนี่
ตัดแล้วตัดรอบคันแล้ว
นี่เป็นสติกเกอร์กลุ่มนะครับ ตัวนี้จะเป็นขัดสีธรรมดานะครับ ชุดหน้าจะเป็นทำสีใหม่ นี่นะครับ ทางเข้าอู่นะครับ จะติดทุ่งนานะครับ บรรยากาศดี นี่ภายในอู่ ยกคลัตช์ก็ยกได้นะครับ อู่นี้ไม่ใช่ทำสีอย่างเดียวนะครับ เคาะปะผุ ครบวงจรนะครับ นี่นะครับเจ้าของอู่นะครับ ช่างโอนะครับ อยู่บ้านโนงนะครับ ตำบลศรีสุขเนาะวันนั้นบอกไปผิด ตำบลศรีสุขอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ แวะมาสอบถามได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ ถ้าแวะมา ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ